แต่เช้าครับ เบิ่งมารดาใส่บาตรใส่ไป
ยังค่ะท่านมา
อ๋อ ใส่บาตรครับ มีหยังแหน่ครับ นมเด้อครับ
โอ้สมองงัว
โอ้หมกสมอง นี่ครับ อีเต้าหู้ ดาใส่บาตรเด้ เงี้ยงเงี้ยงเงี้ยงกลางถนนนี่
ถอดเสื้อออกเลยเดี๋ยวสิตัดให้มันไหม
ฮะ
จอหูบ่ถือ แขนถือขา
พระมาแล้วครับ สาธุ ครับวันนี้ อนุโมทามิครับ
สมอง
เราก็ไปรับพรนำเพิ่นครับ
ได้เอาเนี่ย
ได้แล้ว
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติอายุ
สาธุ
วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ เพิ่นก็เมื่อแล้วครับ อนุโมทามิ เพิ่นชื่อว่าจั่งใดครับพระองค์นี้ครับ
ชื่อว่าพระเอค่ะจบปริญญาโทแล้ว
ปาด
เดี๋ยวหลวงพ่อกสิฉลองพร้อมกันกับพระทองคำพระทองคำจบปริญญาเอก
โอ้ปื๊ดเป็นไงครับพระบ้านโนนศรีสวัสดิ์ครับ สีกาบ่ต้องมายึกยักเลยครับมันสินั่นครับ บ่ได้สน อีเต้าหู้ จบบ่ได้ สวนผักครับท่านได้แจ้งปานใดครับก็เลยว่าท่านได้ถ่ายให้เบิ่งครับ <coughs> ดินมันเป็นดินอันนั้นไหม ในแปลง
นี่เด้
ครับแปลงผักเราครับ โอ้งามบ่ครับพี่น้อง
นั่นบักเขืออัน ซื้อ10 บาทกำลังสิงามนั่น4 ต้น อันนี้กัน นี่ก็ขึ้นใจบ่ต้องเพาะเลยซื้อมากำละ10 บาทมาใส่เลยปลูกเลย
โอ้มันจังใหญ่เร็วติ
มันจังใหญ่เร็วท่านใส่ อันนี้ก็ผักกาดซอยนี่นี่ ของดีมีหน่อยบักฮุง
ยังของดีมีหน่อย นางทองใบครับ ต้นกัญชาครับอันนี้อันบ่คือกันตัวสามต้นบ่คือกันเลยตัวนี้
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวแม่
อันนี้บ่คือกันเลยครับอันตัวนี้
อันนี้ตัวแม่
ปื๊ดเป็นดอกเลยครับ
อันนี้ตัวแม่อันนี้ตัวผู้
โอ้หนึ่งหญิงสองชาย
อันนี้ปลูกไม้นี่สี่สาวนี่
สีสาวเทเวศ
1 2 3
โอ้ยบ่บอกยางเหยียบเลย
ปลูกไหม
สวนผักน้อยครับ
อันนี้ยังภูพานเด้นี่
โอ้ภูพาน หางกระรอกภูพาน
เออหางกระรอกภูพาน คุณบัก
ยอมครับ
อันนั้นเนื้อเยื่อบักกล้วยเนื้อเยื่อไป นี่กล้วยเนื้อเยื่อพระเทพ
กล้วยเนื้อเยื่อพระเทพครับ
นะอีกต้นหนึ่ง
ปาดซื้อกล้วยมา อีกต้นหนึ่งครับ
พันพระเทพเนื้อเยื่อพันพระเทพ
หน่วยมันสิเป็นไงครับนี่
หน่วยนักกล้วยน้ำว้าลูกใหญ่ใบโต
มีหลายเครือบ่ครับ
หลายค่ะเป็น เครือเดียวแต่ว่าหลายหวี
โอ้บักถั่ว ถั่วเกิดแล้วครับ
นี่บางถั่ว
นี
เกิดแล้วเดี๋ยวก็หาข้างมาใส่
่ ถั่วครับ นี่เบิ่งข้างเสาข้างบักถั่วครับบักไงครับเสาเฮือนครับ <laughs> ว่าสิเฮ็ดเถียงนาครับมันได้สิแคบก็เลยเซาเฮ็ดหัวมันล่ะเฮ็ดเป็นข้างบักถั่วแทนครับ
อันนี้ก็บักอือ
อือครับ
มะละขี้นก ผักหอมผักหอมสองอัน ผักหอมพ่วงสิขึ้น
โอ้ผักหอม ผักหอมนี่ต้นหอมติ
โหระพา ฟักแต่มันหอม
เอาฟักหอมฟังเป็นผักหอม
อันนี้โหระพา
โหระพางามครับพี่น้อง โหระพาครับ
นี่ก็ดาวเรือง
เอาเรื่อง
อันนี้พืชดอกอันนี้พืชแดก เทศมีพืชดอกมีพืชแดก
<coughs> โอ้หนึ่งพืชดอกอันหนึ่งพืชแดกครับผม
จ้ามันปลูกสลับกั้น
โอ